สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการรับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้า โดยมีรายการค้าเกิดขึ้นในวันที่ แปด ดังนี้เลยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ระบบการขาย เลือกแท็บและเมนูใบมัดจำ คลิกปุ่มเพิ่ม แล้วก็จะมากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ วันที่เอกสารจะเป็นวันที่ แปด เดือนหนึ่งนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่ที่รหัสลูกค้านะครับ เป็น Big C Super Center จำกัด เลื่อนลงมาที่หมายเหตุ เราจะพิมพ์ว่า รับมัดจำค่าสินค้า ต่อมาเราจะมาใส่ยอดยอดเงินนะครับ ยอดเงินจะเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท วิธีการชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกได้เลย ก็จะได้รายการมัดจำมานะครับ จากนั้น เราจะมาออกเอกสารเงินมัดจำนะครับ เลือกแท็บเมนูที่ สาม จุดด้านหลังนี้ คลิกพิมพ์ ก็จะได้เอกสารมัดจำแล้วนะครับ เป็นการรับเงินมัดจำจากลูกค้านะครับ เราสามารถเซฟเป็นไฟล์ PDF เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ต่อมา เราจะมาบันทึกรายการซื้อเชื่อนะครับ ของใบมัดจำ คลิกที่ซื้อเชื่อ คลิกเพิ่ม เลือกเป็นวันที่ แปด เดือนหนึ่งนะครับ เอ่อ รหัสลูกค้าเลือกเป็น Big C นะครับ จากนั้นเราจะมาใส่ที่สินค้านะครับ เป็นเซรั่มนะครับ จำนวน สิบสาม กล่อง ต่อมาเราจะมาโหลดใบมัดจำนะครับ ก็จะขึ้นจำนวนเงิน สองพัน บาทที่เราได้รับมานะครับ จากนั้นเมื่อใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว เราจะมากดบันทึกเลยนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการซื้อเชื่อแล้วรับเงินมัดจำเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ